สวัสดีครับ พบกับบัวสีเพชรฟาร์มนะครับ วันนี้ จะพามาเก็บ ไข่ไก่นะครับ รอบแรกนะครับ ดูว่า ไข่ขนาดใบเท่าไหร่นะครับใบใหญ่ขนาดเท่าไหร่นะครับ ครับ เอา ชุดนี้ก่อน ไข่ก็จะล้วงเอาจากข้างนอกเลยนะครับ นี่ครับ อืม ช่วงนี้บางตัวก็ไข่แล้ว นะครับ ฟองใหญ่มาก เต็มมือเลย น่าจะประมาณเบอร์หนึ่ง นี่น่าจะเบอร์ศูนย์ ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก องค์ประกอบที่ไข่ใหญ่นะครับ ก็คือหนึ่ง อาหารแล้วก็ อายุของแม่ไก่นะครับ ก็คือถ้าแม่ไก่มีอายุมาก ไข่ก็จะใบใหญ่ขึ้นนะครับ ร้องเสียงดังเชียว ครับ นี่อีกสอง แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งนะครับ แม่ไก่ถ้า ตัดปากแล้วก็จะ ไม่จิกไข่ตัวเองนะครับ ก็คือปาก จะไม่แหลม ไม่จิกกันด้วย สังเกตดูแม่ไก่ของเรานะครับ เนี่ย ปากจะไม่แหลม ครับโห ครับ ครับ ไก่ประมาณสามสิบตัวนะครับ ก็ได้ไข่ประมาณ เนี่ยเท่านี้แล้วครับ ช่วงแรกนะครับ ครับ แทบจะไม่มีใบเล็กเลยครับ ใหญ่มาก โอเคครับ มาดูอีก เล้าหนึ่ง เล้านี้ก็ยังยังสาวอยู่นะครับ ยังสาวอยู่ นะ ครับ อืมมาอยู่ตรงนี้ ติดนาฬิกาครับ เออ ตัวก็ไข่รอไข่ ช่วงนี้ก็ประมาณเที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยงเนี่ยแหละครับ เขาจะไข่ ก็คือผมมีเวลาว่างตอนบ่าย ล้วงกันเลย ก็คือแนะนำนะครับ ถ้าใครเลี้ยงไก่จำนวนไม่เยอะ มีพื้นที่ จำกัดนะครับ สามารถทำ ดีไซน์ออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ดีไซน์คอกไก่ครับ นะครับ เนี่ย คือเก็บไข่จากข้างนอก อาหารให้ข้างนอก น้ำ อาหาร ข้างในแล้วก็ หาหญ้าหาอะไรให้กินได้นะครับ เสริมโยนเข้าไปเลยครับ เรา เราก็จะได้สะอาดนะครับ ไม่ต้อง อะไรมากมาย ครับ ดูแม่ไก่ก่อน ฟังเพลงตลอดนะครับ อารมณ์ดี ไม่ตกใจง่ายครับ ครับ สวัสดีครับ